ที่ สามสิบแปด สุภาพสตรีและสุภาพบุรุษ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานวันเกิดของคุณโจเซฟ โปรดดื่มด่ำไปกับงานเลี้ยงอันอลังการสองวันนี้ คุณโจเซฟสุขสันต์วันเกิด ฮะ หัวหน้าตระกูลหลายคนมาอยู่ที่นี่ ดูท่าว่าคุณจะเป็นบุคคลที่มีคนนับหน้าถือตาอยู่นะ ฮะ น่าโมโหนัก คุณน่าจะได้เป็นผู้นำตระกูลของเราสิ เอานะ ฉันจะรักษาหน้าไว้เพื่องานเลี้ยงประจำตระกูล โอ้ คุณแท็กซี่ คุณแท็กซี่ โอ้ แท็กซี่น้อย ดีใจจริงๆที่นายมาด้วย นี่คุณครับอย่าใครเกินไปแล้ว <laughs> มันเป็นเรื่องที่ดีที่นายออกจากคุกมาก่อนวันเกิดนะ นาย เออ คุณแท็กซี่ ทำไมคู่ของคุณไม่มาด้วยล่ะคะ เอานะเอาน่าใจเย็นๆสิ บางทีฉันควรเลือกผู้หญิงให้นายนะ ขอบใจ แต่ผู้หญิงของฉันไม่เคยมางานใหญ่ๆมาก่อน เธอเลยอาจเสียเวลาอยู่ไหนสักที่ <laughs> ฮ่าฮ่าในพายผู้หญิงคนนั้นมาจริงๆเหรอ หัวหน้าตระกูลอยู่ไหน ฉันมีธุระ เฮ้หืมเกิดอะไรขึ้น เขาทะเลาะกันเรื่องอะไร เออ คุณโจเซฟ นายน้อยตระกูลแคนถูกผู้หญิงตีครับ อะไรนะ เนี่ยนางแพทย์สยากล้าตีฉันเหรอ ฮะ นายท่าน แกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร ตาบอดหรือไงฮะ ฉันไม่แคร์ว่าคุณเป็นใคร นายท่าน แกตายแน่ ฉันไม่ฝันมือนายทิ้ง ก็ถือไว้หน้ามากแล้วนะ ฮะ อย่าอย่ากล้าดีไปหน่อยเลย ผู้หญิงอย่างเธอก็หวังจะจับคนรวยๆในงานปาร์ตี้นั่นแหละ ฉันเห็นคนอย่างเธอมาเยอะ ฮะ ต่อให้ฉันคิดจะมาจับใคร หน้าตาของเขาต้องดีอย่า เออ ว้าว คำนั้นเป็นคำต้องห้ามของนายท่าน ฉันต้องรีบหนีตอนที่เขากำลังน้ำลายพุ่งปาก แท็กซี่ปล่อยฉันอยู่คนเดียวหลังพาฉันมาที่นี่หรือ มาที่เรือเนี่ย ดีละ ฉันไม่อยากจะอยู่ใกล้เขานัก แล้วฉันก็จะได้สำรวจรอบๆ เขาว่ากันว่าผู้ร่วมงานสามารถพาผู้ติดตามมาด้วยได้สองสามคน เพื่อป้องกันการยกพวกตีกันล่ะ ผู้รักษาความปลอดภัยก็ถูกวางไว้ทั่วเรือ แต่ฉันไม่เชื่อใจโจเซฟหรอก ฉันเจอเรือชูชีพแล้ว ฉันควรเตรียมเสื้อชูชีพและชุดดำน้ำไว้ ฮ่าฮ่า เธอนี่เอง เอ๊ะ ว้าว เธอดูเหมือน เฮ้ ผู้หญิงที่น่าสนใจหน่อยๆนะตอนนี้ หืม